สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ YouTube ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับ ตอนนี้ก็หลวงตาท่านก็มาถึงบ้านดอนตะเคียน นะครับ อำเภอปะทิวนะครับ ยกน้ำครับยกน้ำ ยกเลยครับยกเลยครับ
ส่งเวียนนะ ส่งเวียนนะ
ยกน้ำพี่ยกน้ำจับน้ำด้วยคุณคุณป้า ครับสาธุสาธุครับ มาถึงบ้านดอนตะเคียนนะครับ มาถึงบ้านดอนตะเคียนอำเภอปะทิว นะครับ จังหวัดชุมพรนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับในช่วง บ่ายนี้นะครับ ยกน้ำยกน้ำครับยกน้ำขึ้นครับ
คือไม่ได้ก็แต่แต่น้ำแต่น้ำหน่อยจับน้ำหน่อย
สาธุสาธุครับ
ไม่มีเงินครับ
สาธุสาธุครับนมให้เด็กได้เลยนะพี่นะ น้ำเดี๋ยวมีรถด้านหลังมารับนะครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุครับ
มีคุณลุงคนนึงเขานั่งรอแต่เช้าแล้วร้องไห้อยู่ไม่ทันถูก เขาเลยฝากอยู่บ้านเราสีแดงอะค่ะ เขาเลยฝากเอาไว้ สาธุออกมาไม่ได้พิการ สาธุค่ะ
สาธุครับ
สาธุ
ท่านพิการนะครับ แม่ขาวบอกว่าท่านพิการออกมาไม่ได้ ออกมาไม่ทันน้องก็เลยฝากแม่ขาวได้มา สาธุสาธุฝากฝากแม่ขาวมาถวายให้นะครับพี่น้อง อาหารญาติธรรมนะครับ ลมแรงมากนะครับพี่น้อง ลมแรง
ริมทะเล ประมาณครึ่งกิโล ทะเลโดด เคยมาปะ ริมทะเล ผมไม่เคยมาเลยครับ ไปทางโรงเรียนเทคโนใช่ไหม ถ้าไปโรงเรียนเทคโนก็ไปเหยียบริมริมทะเลเลย
สาธุสาธุครับ ยกน้ำด้วยพี่
ครับครับจับก่อนครับสาธุครับ
ยกขึ้นหกล้อได้เลยนะคะข้างหลังนะ
สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ
สาธุครับสาธุ
สาธุครับ สาธุสาธุ สาธุครับสาธุครับ คุณยายน้ำ หลวงตาเคาะน้ำให้ครับสาธุครับสาธุ สาธุ
ยกขึ้นหกล้อได้เลยนะคะถ้ายกไม่ไหววางนะเดี๋ยวให้อาสายกนะคะ
สาธุสาธุครับ
ยกน้ำเลยครับยกน้ำนะครับ
ยกน้ำด้วยค่ะยกน้ำด้วย
สาธุสาธุครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดติดตามนะครับและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชม คลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับแล้วก็ ฝากช่องใหม่นะครับได้ให้พี่น้องเข้าไปติดตามรับชมด้วยนะครับศรัทธาหลวงตาบุญชื่น ตั้มเจนีนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ